สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ คลิปนี้เรามาดูกันหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณที่นิ่งที่เงียบกันไปนะคะ ที่เขานิ่งแล้วเขาเงียบเนี่ย จริงๆแล้วเขาต้องการที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าตามหน้าไพ่พี่หมอมองว่าเขาต้องการความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ว่า เหมือนเขายังไม่สามารถไขว่คว้ามันได้นะตอนนี้นะคะ เนาะแต่เขาว่ามีความรู้สึกว่าเขา รักคุณนะคะแล้วอยากที่จะเดินไปกับคุณ อยากจับมือเดินเคียงข้างกันไปนะคะ อยากมีความสุขด้วยกัน อยากมีโมเมนต์ดีๆด้วยกันเสมอค่ะ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากคิดถึงนะคะ คิดถึงหรือว่าฝันถึงโดยเฉพาะช่วงกลางคืน ช่วงที่เวลาที่เขาอยู่คนเดียวค่ะ เขาจะนึกถึงคุณมากๆนะคะ แล้วก็ Knight of Cup อันเนี้ยมันไม่ใช่แบบ เหมือนใบอื่นๆเนาะ เห็นไหมคะว่าแบบ มันมีการ คุณแม่ตั้งท้องอยู่ แล้วก็มีเมียน้องหมาเนี่ยมาเหมือนยินดี ทุกคนแสดงความยินดีด้วยอะค่ะ นะคะ เขาก็อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ กับคุณนะคะ อยากให้แบบครอบครัวเขาเป็นอย่างนี้ เขาก็อยากที่จะแบบให้คุณมาเข้ามาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างพี่หมอมองว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาและทำเขาเองก็ยังไม่สะดวกหรือยังไม่พร้อมนะคะ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอาจจะเป็นครอบครัวด้วยนะคะ ที่มีผลกระทบกับเขาหรือเขาก็มีหลายๆคนที่อยู่ในความดูแลและความรับผิดชอบของเขานะคะ เขาจึงปล่อยให้วันเวลา และทุกอย่างเป็นไปตามสถานการณ์ รอโชคชะตารอวันเวลา ที่ทำให้เขาสามารถกลับมาสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็กลับมามีความสุขหรือมามีความรักกับคุณได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็ เอาอย่างนี้ค่ะ พี่หมออยากเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าเขาจะนิ่งจะเงียบหรือจะชัดเจนหรือจะไม่ชัดเจนก็ตามแต่นะคะ พี่หมออยากเป็นกำลังใจให้ก็คือไม่อยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ ให้มาโฟกัสที่ตัวเองก่อน มารักที่ตัวเองดูแลตัวเองให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลาถ้าเขาใช่เขาก็จะกลับมาหรือเขาพร้อมเขาก็จะกลับมาเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ